สวัสดีค่ะ คุณธิดารักษ์หล่อวัฒนศิริกุลนะคะ ผู้ก่อตั้ง Celebrity Brandname ค่ะ เราเริ่มใช้ ไลน์ ตั้งแต่เปิดกิจการ เพราะว่าเราขายออนไลน์อย่างเดียวไม่มีหน้าร้านค่ะ แล้วก็ ไลน์ จึงเป็นช่องทางหลักที่สามารถปิดการขายได้ค่ะ ต่อมาเมื่อมี ไลน์ แอด นะคะ เราก็เริ่มมาใช้ ไลน์ แอด ไลน์ แอด ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้เราได้จากที่เราเคยใช้ ไลน์ เมื่อก่อนก็คือแอดได้ ห้าพัน คน เราต้องซื้อโทรศัพท์ถึง ห้า เครื่อง แล้วก็มีลูกน้องหลายๆ คนตอบใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเราอะค่ะเปิดหน้าร้านแล้วเราก็ใช้ ไลน์ แอด เนี่ยค่ะในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าทำให้เราอะเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทำให้ยอดขายถึง สามร้อย ล้านบาทภายใน สาม ปีนะคะ แล้วก็ป้องกันการทุจริตที่มันเกิดขึ้นเมื่อก่อนเป็น ไลน์ มีหลายเครื่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลูกน้องก็จะทุจริตอย่างเงี้ยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเราตอบไลน์แค่เครื่องเดียวทำให้เราตอบลูกค้าได้ทัน แล้วเราก็เห็นว่าทีมงานของเราเนี่ยค่ะพูดกับลูกค้าอย่างไร ก็ป้องกันการทุจริตได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เรา broadcast อะค่ะ สินค้าเรายิง broadcast ไปเราสามารถปิดการขายได้ภายใน หนึ่ง วินาที อย่างเช่นเราส่งรูปกระเป๋าไปอะค่ะ ลูกค้าก็จะตอบกลับมาว่า confirm ภายใน หนึ่ง วินาทีก็ทำให้เราขายของได้แล้วค่ะ เจนจึงอยากเชิญชวนผู้ประกอบการรุ่นใหม่อะค่ะ หันมาใช้ ไลน์ แอด นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าการปิดการขายภายใน หนึ่ง วินาทีเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ